The Master Coach โดยโค้ชสถิตธรรมเพ็ญสุขอยู่ที่ Open Mind Open World เปิดใจเปิดโลกใหม่ สิบสาม ศิลปะวิธีพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้งไม่เสียชาติเกิด หนึ่ง จงฟังเสียงเงียบของตนเอง เพราะความจริงทั้งหมดเริ่มต้นในความเงียบและจบลงในความเงียบเดียวกัน ผู้ที่ได้ยินเงียบจึงได้ยินความจริงเกินคำพูด สอง จงมองชีวิตเหมือนสายลมไม่จับไม่ผลัก เมื่อหยุดพยายามบังคับลมเราจึงได้ยินทิศทางของมัน และได้รู้หลายครั้ง ว่าชีวิตพาเราไปไกลกว่า แรงฝืนทุกชนิด สาม พิจารณาความไม่เที่ยงให้ถึงที่สุด สิ่งใดที่แน่นอนที่สุดคือสิ่งที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลย การตื่นรู้เริ่มต้นในพื้นที่ที่เรายอมรับว่าทุกอย่างผ่านเข้ามาและก็ผ่านไปเสมอ สี่ เห็นความคิดเหมือนเมฆที่ไม่เคยเป็นท้องฟ้า ความคิดผุดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็สลายไปตามแต่ความกว้างใหญ่ที่สังเกตมันนั่นต่างหากคือท้องฟ้าของจิตเดิมแท้ ห้า ยอมรับความเจ็บปวดอย่างอ่อนโยน เพราะความเจ็บปวดเป็นครูที่สอนเราให้รักส่วนที่ยังไม่ถูกกอดและส่องไฟให้เห็นตำแหน่งที่ยังไม่หายดี หก รู้ความรู้ว่าความสุขไม่ได้ถูกตามหา แต่ถูกสร้างจากภายภายในที่สงบ และจากการเลือกเพียงชั่ววินาทีว่า เราจะอยู่กับปัจจุบันมากกว่าอยู่กับความกลัว เจ็ด พิจารณาอัตตาเหมือนควันไฟบางเบาบางล่องลอยและแตกสลายมันลอยขึ้นสูงเมื่อเราให้มัน ให้ความหมาย และจางหายไปทันทีที่เราเห็นว่ามันไม่ใช่เราผู้เห็นควันจึงไม่มีวันไหม้ไปกับควัน แปด ฝึกปล่อยสิ่งที่ไม่ใช่เราในทุกวันทุกสิ่งทุกสภาวะ ความเบาเกิดจากการไม่สะสมทั้งความจำเก่าทั้งตัวตนที่ไม่เคยเป็นของเราตั้งแต่ต้น เก้า จงซื่อสัตย์กับหัวใจอย่างที่สุด หัวใจไม่เคยโกหก มันรู้ความจริงก่อนสมอง รู้ทิศทางก่อนเหตุผล และรู้เส้นทางก่อนเราจะเดินออกจากประตูบ้านซะอีก สิบ ค้นหาความงาม ความงามในทุกสภาวะ แม้ในความทุกข์ยังมีประกายของความจริงซ่อนอยู่ ผู้เห็นความงามในความไม่งามย่อมเห็นโลกตามที่มันเป็น สิบเอ็ด อยู่กับความว่างอย่างไม่กลัว เพราะความในความว่างคือความเต็มที่ซ่อนทุกอย่าง ผู้ยอมเดินผ่านช่องว่างคือผู้ที่ได้พบจักรวาลภายในโดยไม่คาดคิด สิบสอง ดูการเกิดดับของตัวตนในหนึ่งลมหายใจ ลมหายใจเข้าคือการเกิด ลมหายใจออกคือการคืนสู่เดิม ผู้เห็นวงจรนี้ย่อมไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง ใดบนโลกอีก สิบสาม ใช้ชีวิตให้เป็นบทกวีไม่ใช่การแข่งขันไม่ใช่อะไรอื่น เพราะสุดท้ายไม่มีใครจะจำได้ว่าใครมาถึงก่อน แต่ก่อนแต่โลกจะจำเสียงสะเทือนจากหัวใจที่ยังคงงดงามแม้ในวันที่มืดที่สุดการไม่เสียชาติเกิดไม่ใช่การทำอะไรยิ่งใหญ่แต่มันคือการใช้วันหนึ่งวันหนึ่งอย่างมีสติจนความจริงเผยตัวเองออกมาในทุกย่างก้าวที่เราเดินอยู่บนพื้นพิภพนี้ใช้ชีวิตพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้งจริงในที่สุดปรึกษาส่วนตัว วี วี ไอ พี ไลน์ at Master Coach Hashtag สถิธรรมเพ็ญสุข